สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มานะเฮาพามาเบิ่งการแพ็คข้าวครับ แพ็คข้าว ข้าว เหนียวดำลืมผัวครับของมานาเฮาครับ ตัวนี้แพ็คละ1กิโลครับ นี่แพ็คไว้ได้แล้ว หลายชิ้นครับหลายชิ้น และด้านนี้ครับ ด้านนี้ เป็น ข้าว เหนียวดำ บวกกับข้าวเหนียวอุบลครับ นี่ครึ่งกิโล จะมีแบบครึ่งกิโลกับกิโลหนึ่งครับ นี่ยังข้าวเหนียวดำกับกิโลหนึ่ง ข้าวผสมนี่ก็ ครึ่งกิโลครับ แล้วด้านนี้ครับ นี่ข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้องระยะน้ำนม เห็นว่ามันเป็นออกเขียวๆครับออกเขียวๆระยะน้ำนม แบบครึ่งกิโลก็มีครับครึ่งกิโลเอาเศษแบบกิโลหนึ่งกับครึ่งกิโล เราบางแห่ง ก็จัดเป็นแบบ ครึ่งของครึ่งกิโลก็คือ225กรัม นี่ครับขนาดนี้ นี่ก็500กรัม500กรัมครับ นี่ก็1,000กรัมนะครับ นี่เขา เจ้าเขากล้องครับมาด้านนี้ เบิ่งกันครับเดี๋ยวก็เบิ่งวิธีการแพ็ค นี่อันนี้นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบนครับข้าวเหนียว ของมันเฮาครับ อ่ะที่นี่มาเบิ่งการแพ็คครับ เบิ่งการแพ็คเขา นี่ ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิ แพ็คครับเนี่ย เครื่องแพ็คไฟฟ้า เครื่องกำลังทำงานครับ ข้างบน 1 0แต่นี้ก็ ต้องรอเวลาครับ ขึ้น ถือว่าเรียบร้อย เอาขึ้นมั้งครับทีนี้ มีกล่อง สำหรับเป็นเครื่องมือในการเอาเข้าไปในเครื่องซีลครับ นี่ เบิ่งครับ ตัวนี้แข็งครับ ลองเคาะเบิ่งครับ แข็งครับ นี่ตัวนี้ก็เรียบ ข้างล่างก็เรียบครับ ขึ้นอยู่กับกล่องกับการจัดเข้าจัดหยังให้มันเรียบร้อยครับ ออกมาสวยงาม ผู้แพ็คชื่อว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ยายจีครับ ยายจี ผู้สูงวัย เพิ่นมาเป็นงานของผู้สูงวัย มาเฮ็ดครับ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ให้เพิ่นมาซอยแพ็คข้าวครับ เมื่อยบ่ครับ
บ่เมื่อยค่ะ
ม่วน
ม่วน
อยากเว้าหยังกับท่านผู้ชมแหน่
บ่เว้าหยังดอกค่ะ สนุกดี มีกำลังใจพร้อม ม่วนพร้อม ดีพร้อม
โอเคครับ อันขั้นตอนก่อนสิเอาเข้าเครื่องซีลนี่ มันก็มีอันนี้ครับ มีถุงนี่ครับ มีถุง ถุงนี่ครับ แล้วก็มีที่สำหรับจัด นี่ จัดก้นถุงให้มัน อันนี้ โดยใช้ตัวนี้ครับ โดยใช้ตัวนี้ มาดันมาจัดก้นถุงให้มันเป็นรูป เป็นรูปร่างนะครับ เป็นรูปร่าง เป็นรูปร่าง เวลาเข้าลงมันก็สิ อันนี้ครับ เรียบ นี่ครับ เอาลง
นี่ตอนจัดข้าวค่ะ ตอนจัดข้าวเข้ากล่องค่ะ
นี่ครับ ลงแล้วก็มีที่กระทุ้งลงไป เครื่องมือกระทุ้งลงไป ด้านล่างก็สิเป็นเหลี่ยมสวยงาม แล้วข้างบนล่ะ นี่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เฮ็ดให้ข้างบนเรียบครับ ที่นี่เพิ่นสิจัดระเบียบข้าว จัดให้ข้าวมันเข้ารูป โอเค เข้ารูป แล้วก็เอามือรีดลงไป แล้วก็พับ พับแล้วเพิ่นสิเอามือคมลงไปให้มัน ลงไปให้มัน ให้เข้ามาอยู่จุดนี้ครับ จุดนี้ ให้มันเป็นเหลี่ยมสวยงาม โอเคครับ ที่นี่เพิ่นก็สิเอานี่เข้าในช่องฝา เป็นแนวนี้ครับ เป็นช่องฝา ช่อง โอเค ได้แล้ว ก็สิปิดครับ ปิด ตัวนี้บ่ต้องดึง ถ้าดึงแล้วมันสิรูขึ้นมาอีก ตัวนี้รูขึ้นมาอีก ครับ ทีนี้ก็เอาลงครับ เอาลง ลง จัดพอดีกัน แล้วนี่ก็เป็นนูนขึ้นครับ เป็นนูน เป็นเว้าขึ้นไปครับ เขาลง ได้นี่ต้อง เดี๋ยวขึ้นนิดนึง ได้นี่ต้องขนานกันครับ ขนานกัน โอเค เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ลงไป ลงทับอีก โอเค ทับ โอเค ปิด เรียบร้อย กด สังเกตเบิ่งว่าถ้าหากว่ามันกำลังรีดลมไล่ลมตามกรรมวิธี วิธีการของเครื่องล่ะครับ ซึ่งพ่อศักดิ์ก็เพิ่งเคยเห็นตอนนี้แหละ แต่ก่อนก็งงอยู่ว่าเขาคือเฮ็ดข้าวดีๆแท้วะ นี่ นี่
เขาคือจัดได้ดีแท้ เขาคือเฮ็ดก้อนงามแท้ คิดว่า ครับ มันมาเห็นแล้วก็บ่เห็นยากค่ะ ก็พอเฮ็ดอยู่ ดีอยู่ เฮ็ดง่ายอยู่
ยายกีเปลี่ยนหน้าที่ ตอนแรกเพิ่นกรอก เป็นผู้กรอกข้าวครับ กรอกข้าว ตอนนี้ให้เพิ่นมาประจำเครื่องแล้ว
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ยกออกแล้วค่ะ
เปิด ทีนี้เปิด แล้วก็ โอเค มาตรวจสอบ ด้านบนก็เรียบร้อย เอาค่ะ ด้านล่างล่ะ
ด้านล่าง
ด้านล่างก็เรียบร้อยสวยงาม นี่ครับ ครับ นี่ครับ คนแพ็คข้าว งามคือคนนี่แหละ
งามคือเจ้าของเฮ็ด
คือเจ้าของเฮ็ดนี่แหละ อ้าว ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับ เฮากำลังเฮ็ดข้าว แพ็คข้าว ซีลข้าว เพื่อว่าจะได้จำหน่ายให้ท่านผู้ชมที่ต้องการกินข้าวใหม่ครับ ข้าวใหม่ โดยเฉพาะข้าวก่ำ ข้าวดำลืมผัวนี่แหละครับ หอมแซ่บครับ แต่ให้เป็นซื่อ แต่ก่อนนั่นกินไปกินมาเพิ่นลืม ลืมเอิ้น ลืมเอิ้นผัวมากินข้าว เพราะว่ามันแซ่บ
บ่อยากกินดอก บ่อยากกินดอกสิลืมผัว
แต่ว่าให้แม่บ้านกินก็บ่ลืมเด้ล่ะ <laughs> บ่แม่นว่าบางคนว่าบ่อยากกินดอก ย้านลืมกันนะ
บ่อยากกินดอก ย้านลืมผัว
อันนั้นเป็นประวัติของเพิ่นครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมานาเฮาให้พ่อศักดิ์แม่แก้วด้วยครับเด้อครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผู้แพ็คกับแพ็คต่อไปอีกครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ